หลุดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งหนี
นี่ได้ไหมครับ ริมฝั่ง สะโดป๊อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใคร ใคร มีน้ำหนักเว้ย แต่ว่ามันไม่สู่เบ็ดว่ะ ว่ายตามคันอย่างเดียว
อะไรอะไร ตักไหม
เฮ้ย เดี๋ยวโพส ปลาน้อยหลายหลายจ้ะ ไปห้อยมันไว้ดอก ตก นี่อยู่ ต้มน้ำซุปต้มน้ำซุป ใช้สอยอย่างประหยัดเนื้อน้ำอ่ะเด้อ
ได้ยินไหม
มาครับ นี่บรรยากาศยามค่ำคืนครับผม วันนี้นอนที่นี่แหละครับ นี่ เรียบร้อย ไม่อยากจะเอ่ยครับบรรยากาศเนี่ยสุดยอด กลางวันร้อน กลางคืนหนาว แต่ความหิวไม่เคยปราณีใครครับ <laughs> เหลตามองครับผม <laughs> โอ้ผักกีริ้วพี่น้องเอ้ยผักกีริ้วนี่ผักกีริ้ว โอ้คำบักใหญ่หนึ่งว้ายคำนี้พ่อพี่ผักน้อง
แช่น้ำ
เพื่อพี่เพื่อน้องครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับเนี่ย โอ้ กลางคืนตัวแรกครับ กำมังครับเนี่ย โอ้โห กลับกันครับเนี่ย กลับแล้วกลับแล้ว เก็บของเสร็จแล้วโอ้โหร้อนไม่มีเวลาถ่ายเลยครับ ร้อนมาก โอ้โห ยอมยอมยอม ไม่ไหวครับผม กลับแล้วครับเนี่ย